โอ้โห ทุกคนฟังเสียง นี่คือเสียงกังหันลมนะครับทุกคน นี่ ตอนนี้ แต่ว่าเราขึ้นมาผิดทางนะครับผม เขาไม่ให้เราข้ามไปฝั่งทางโน้นนะครับ เพราะว่าต้องขึ้นฝั่งทางโน้นฝั่งเดียวนะครับผมนะฮะ เบียร์ก็เลยงงเลย ให้ลงทางเดิมนะครับ <laughs> หลงทางขึ้นมาทางนี้นะครับทุกคน แต่ก็เขาคงกลัวแบบว่ากระแสไฟฟ้าเนาะ เพราะว่าตอนนี้กังหันลมก็กำลังทำงานนะทุกคนดู โอ้โห โอ้โห หมุนแบบเร็วทุกคนดูเสียง อันนี้เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
เปิดยังไงอ่ะ
ส่งไลน์ได้ปะ ส่งมาทางไลน์เหรอ โอ้ มีคนก็มาเที่ยวเยอะนะครับทุกคน วิวนี้ก็สวยนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวพาทุกคนเที่ยวไปในตัวนะครับนี่ หนาวมาก หนาวมากเลย วิวนี้สวยอยู่นะฮะ โอ้ อยากดูกังหันลมทุกคนดู โอ้โห สุดๆ หรือว่านี่น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะ เพราะว่ามีกังหันลมด้วยอะ มีดอกไม้ มีดอกไม้ด้วย มันต้องมีทางอ้อมไปแน่นอนเลยติ๋ว ไม่คิดว่านะ ต้องมีทางอ้อม หรืออ้อมข้างล่าง แต่เขาเขียนป้ายไว้ เขียนว่าทางลัดเนาะ เขาก็เลยขึ้นมาทางนี้แม่นบ่ล่ะ แต่เราบ่ฮู้ว่าเขาคือบ่ให้ข้ามไปทางนั้นอะนะ แต่เป็นกระแสไฟฟ้าแฮง ไป
สัญญาณรถไปได้ ไป ไป เดี๋ยวเขาถ่าย
ถ่ายรูปเลยเร็ว เสียงกังหันลม เสียงแบบดัง โอ้ น่ากลัว มีห้องน้ำบ่ล่ะ ในห้องน้ำ โอเค ทุกคนนะฮะ ก็ โอ้โห มันใหญ่จริงๆ ดูครับ เสียง โอ้โห โอ้โห แบบใหญ่ เขากลัวอันตราย เขาเลยไม่ให้รถเข้าไปนะครับ วันนี้รถเบียร์ก็บู้มากทุกคน ขึ้นเขาลงเขาวันนี้ บู้จริงๆ นะครับ เนี่ย ยอด เขาไม่ให้เข้าไปนะทุกคน นะฮะ โอ้โห อยู่ใกล้สุดๆ เลย โอ้ เสียงดังทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นจุดที่กางเต็นท์นะฮะ นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะไปกัน เพราะว่านี้เขาไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ เราต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเค พร้อมลุยเดินทางต่อครับ